มีเกร็ด จากใต้ต้นโพ ที่เมื่อกี้โยมเขาเล่าให้ฟังก็เลยเห็นว่า บางอย่างมันน่าจะเป็นพรีเซนเตอร์ทางธรรมะได้อีกแบบหนึ่งเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริง ลองให้โยมเขาเล่า เป็นไงบ้าง
ใช่ค่ะก็ ถ่ายรูปเนี้ยค่ะ ตอนที่ถ่ายเนี่ยก็พยายามจะแบบว่าเอากิ่งไม้มาบัง แล้วพอมองไปมันก็ เออมันแปลกๆแต่เราก็พยายามที่จะถ่ายอยู่นั่นน่ะค่ะก็ถ่ายหลายรูปเลย คราวนี้พอถ่ายเสร็จก็
selfie
selfie อะค่ะเรียกว่า selfie ก็พยายาม
แต่ความรู้สึกเป็นไงตอนถ่ายก็ไม่ได้คิดอะไร
ตอนถ่ายก็
สนุกสนานเพลิดเพลินเซลฟี่เนาะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะแต่พอเห็นภาพอย่างนี้ก็รู้สึก เอาอีกเอาอีกด้วยอะไรไม่ทราบอะค่ะก็ไปหามุมที่ไม่มีกิ่งไม้มาบังก็ถ่ายไป พอถ่ายเสร็จก็ไปเดินจงกรม ค่ะอ๋อตอนแรกถ่ายเสร็จก็ไปยืนพักก่อน ก็ไปทำความสะอาด แผ่นที่แผ่นทองเหลืองที่เขียนว่า ในหลวงมาถวายอะไรเนี่ยค่ะเราก็พยายามเช็ดความตั้งใจที่เช็ดก็คิดว่า เฮ้ยเดี๋ยวเราจะลงรูปที่เฟซบุ๊กนะว่าใครมาเนี่ยก็ช่วยมาทำความสะอาดตรงนี้ด้วยเวลาใครอ่านก็จะได้เห็นชัดเจนอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ความรู้สึกคิดแบบนั้น วันนี้ก็ไปเดินจงกรม เดิน3รอบปวดคอปวดมากเลยค่ะ แต่เราก็ไม่ได้คิดว่าเรื่องเป็นถ่าย selfie อะไรอย่างเงี้ยแล้วพอเดินเสร็จ3รอบก็นั่งนั่งปุ๊บก็มองขึ้นไปข้างบนพอมองปุ๊บ รู้สึกสำนึกเลยอะค่ะว่าเป็นเพราะเราไม่สมควรมั้งที่เรามาถ่ายรูปแบบ ก็เลยอธิษฐานน่ะค่ะว่า ถ้าสิ่งใดที่ลูกช้างทำเป็นการไม่สมควรลูกช้างไม่ได้เจตนาใดๆทั้งสิ้นขอประทานอภัยให้ลูกช้างด้วย เหมือนมี ก้านแข็งๆตรงเนี้ยค่ะตึ๊บ ไป แต่ตอนนั้นคิดได้ว่าสิ่งที่เราได้รับเนี่ยคือว่าถ้าเราทำผิด เราสำนึก แล้วเราได้รับในสิ่งที่เราทำผิด มันจะแบบ ได้รับผลเร็วอะค่ะมันก็จะสิ่งนั้นก็จะหายไปเลยก็เลยคิดว่าตัวเองเป็นคนโชคดี ที่ว่าทำอะไรผิดแล้วได้รับเลยแล้วเราก็รู้ว่าสิ่งที่ได้รับอะ มันเกิดจากการกระทำอะไร ดีกว่ามานั่งคิดว่า เอ๊ะเราทำอะไรเราเป็นอะไรแบบเนี้ยค่ะก็เลยคิดว่าตัวเองก็เป็นคนมีบุญอย่าง
ตอนนี้ปกติแล้วใช่ไหมคอคือ
ปกติเลยค่ะ
ไม่น่าเชื่อนะ
คือกึกเลยค่ะแบบว่ามีเหมือนมีก้านอย่างเงี้ยค่ะพอเราอธิษฐานเสร็จกึกอยู่อย่างเงี้ยค่ะ แต่ไม่กล้าเล่าที่เมื่อคืนก็อยากเล่าแต่ว่า <chuckles> กลัวว่าบางคนเขาไม่เชื่ออะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่เราก็คิดว่า สิ่งแบบเนี้ยแล้วเราอยู่สถานที่อย่างนั้นน่ะเราคงไม่กล้าโกหก
เราก็เอาเรื่องของเราก็ฝากเป็นอุทาหรณ์เนาะเผื่อบางท่านก็อาจจะได้ไม่ต้องมาทำตามเราโดยความรู้เท่าไม่ถึงการประมาทเผลอเพลินสนุกสนานเนี่ยเนาะ เท่านั้นเองเราไม่ได้หวังอะไรอันนี้เกิดขึ้นกับเราจริงๆเหตุการณ์ที่เราเดินทางมาก็เลยเล่าสู่กันฟัง เท่านี้แหละเท่านี้แหละ